พี่พี่อยู่ตรงไหนฮะ
ที่อยู่ห้อง หนึ่งห้าหนึ่งอ่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งอ๋อมันชื่อมันตรงตัวเลยนะพี่
เรื่องได้ของเป็นลูกศิษย์สร้างไว้ตอนนานละ
<laughs> ตายแล้วชื่อแม่งโคตรตรงตัว วันนี้พี่เทพอยากเล่นเป็นรูปหมากอะไรพี่
อ่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่นรูปไม้ยงป่านะครับ
อ๋อม้าโยงขวาใช่ไหมจัดไปครับพี่
ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยครับพี่อือหือ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราเล่นเป็นเกมสิบนาทีนะครับคุณผู้ชม ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็นสิบห้านาทีเนาะพี่เทพเนาะ
ใช่ครับ
ผมเห็นพี่เทพนี่เหลือเหลือเวลาเยอะมากวันนี้เราเลยลองปรับดูเป็นสิบนาทีนะสำหรับรูปทรงนี้พี่เทพเปิดเป็นหมากม้าโยงขวานะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามอะพี่พี่คิดว่าเขาจะเป็นรูปอะไรครับพี่
อ่าอันนี้ก็เปิดเป็นรูปน่าจะเป็นม้าเทียมอ่าม้าเทียมคนในผลนะครับแต้มนี้
อืมค่อนข้างชัดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วแล้วผมถามหน่อยอย่างอย่างม้าเทียมโคนในผลจังหวะแบบเนี้ยฮะคือพี่ต้องเปิดแบบเอ่อเบี้ยคอควายอยู่ไหมหรือว่ายังไงไหม
ครับ เบี้ยคอควายคือเบี้ยคอควายสามไปคอควายสี่ใช่ไหมฮะ
คอควายสี่ ใช่ใช่ใช่
อ่าถามว่าเปิดได้ไหมก็ก็คือเปิดได้เหมือนกันแต่ว่าเราแบบไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเรามา
อืม
มาตีทางด้านปีกซ้ายมือแทนดีกว่านะครับรูป
อืมนั่นเนี่ยผมอยากรู้จริงตรงนี้จริงๆพี่ว่าคือผมมันเป็นคนที่เล่นเจอรูปหมากแนวแนวเนี้ยม้าเทียมโคนในผลอะเจอบ่อยมากเลยนะเวลาเราเล่นม้าโยงขวาแล้วก็ตีไม่เข้าสักทีผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าสุดยอดเซียนหนูเทพจะโชว์วิธีเนี่ยตียังไงบ้างนะฮะคือคือหลักการของม้าเทียมโคนในผลนี่พอพอมีหลักการคร่าวๆไหมแบบคือธีมหลักของการการเดินรูปนี้มันเป็นยังไง
ครับ คือรูปนี้นะครับฝ่ายสีดำเนี่ยที่เดินคนผลเนี่ยเขาต้องการที่จะเดินปูสามเบี้ยนะครับสามเบี้ยทางด้านขวามือของเขาเนี่ยครับเพื่อที่จะมาสร้างเป็นทางโคนครับ
อืม ไอไอสามมือด้านซ้ายมือเราใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับทางด้านซ้ายมือเราส่วนก็เป็นทางด้านขวามือของเขานะครับอันนี้เราก็ขึ้น
อืมแล้วแล้วฝั่งเราทำไมพี่เดินเป็นโคนผูกเม็ดล่ะครับพี่
อ่าที่จริงเราเดินเป็นโคนเทียมก็ได้นะครับแต่ว่าอ่าเดินเดินเป็นโคนผูกดีกว่าเพราะว่าลูกหมากมันจะได้ขึ้นเร็วๆหน่อยนะครับ
อื
ถ้าเราไปเดินโคนเทียมปุ๊บเนี่ยมันเสียทีหนึ่งทีนะครับ
ม อ๋อมันจะต้องชักขุนไปด้านซ้ายมือสองทีใช่ไหมครับพี่ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถูกนะ
ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็คิดหนักนะพี่ผมว่า
อ่าเห็นไหมครับว่าเขาเขาเขาแทงเบี้ยมาแล้วนะครับที่จริงถามว่าเราเอาเปรียบหน้าเบี้ยได้ไหมเอาเราก็เอาเปรียบได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องก็ได้ครับ
คิดหนักเขาทิมเบี้ยมาแล้ว ครับ อืม ครับโดยโดยการทิมเบี้ยขอไข่สี่ใช่ไหมครับพี่แล้วก็ไปกินใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเขาขายสามใบเอาไปสี่เอาเปรียบหน้าเบี้ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่าเดี๋ยวจะลองเล่นแบบให้เขาปูได้เต็มที่เลยนะครับ
ครับ อ๋อคือแบบให้เขาปูแบบมาสามตัวเลยใช่ไหมพี่
นะครับใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าเขาไม่พอใจจะมาสี่พี่พี่จะให้เขาไหม
อ่า
<chuckles>
ยังนะครับคือเดี๋ยวเราก็ต้อง
มุกเฉยๆมุกมุกเฉยๆ
คือถ้าเกิดว่าเขาปูสามมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องแก้ไขแล้ว
<chuckles> เออ ต้องเอาเลยใช่ไหมครับพี่
แต่อันนี้คือจังหวะนี้เขาแบบไม่ยอมปูอย่างนี้เราต้อง
ครับ
ยังไงเราก็ต้องเล่นเล่นแบบเอาเปรียบหน้าเบี้ยไว้ก่อนแล้วนะครับแต้มนี้
ครับยังไงครับพี่อ๋อทิ่มตัวนี้ขึ้นไปเรียบๆใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงผมถามไอเดียนิดนึงคือคือเนี่ยอย่างสมมุติตาเนี้ยกินเลยไหมพี่หรือว่าปล่อยไว้ก่อน
กินเลยครับกินเลยครับ
อ๋อต้องกินเลยใช่ไหมพี่
กินเลยก็ได้นะครับใช่ครับอันนี้เราอาจจะใช้วิธีการหาทางให้เอาเรือออกออกออกืออกไปใช้งานได้นะครับแต้มนี้
ครับ แล้ว ครับ อ ม ครับ อันนี้ก็น่าจะกินหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ครับเห็นไหมฮะกินเพื่อเปิดคลองเรือครับแต้มนี้
อืมผมผมเริ่มจับทางได้แล้ว <laughs> เริ่มครูพักรักจำได้แล้วแล้วก็แทงเบี้ยคอควายหรือเปล่าอ๋อถึงเดินโคนก่อนแล้ว
เอาคนไปรับก่อนแต่ว่าแต่ว่าไอเดียในการแทงเบี้ยตัวนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการทำแท่นไงอ่าอันนี้เราก็ต้องแทงไล่โคนครับเรา
ครับ โอ้โหนี่เขาก้าวร้าวมาเลยแล้วเราก็ต้องแทงริมไปเหมือนเหมือนรูปปกติไหมครับหรือว่ามีวิธีอะไรอื่นๆอีกไหมฮะ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแทงริมนะครับมันมัน
อ้าวงั้นเหรอ
เสียเวลานะครับถามว่าแทงกินสองในไม้แต้มนี้ก็แทงได้เหมือนกันนะครับแต้มนี้เพราะว่าเพราะสองเบี้ยเขาแบบไม่ได้ใช้งานครับยังไงโคนเราเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ย โอ้
ใช่ครับ
อย่างงั้นเลยเหรอพี่โอ้โห
แทง แทงแบบนี้กินสองไปเลยนะครับแต้มนี้อ่าต้องเอาตัว
ต้องเอาเบี้ยกินอ่าต้องเบี้ยกิน
ต้องเอาตัวมากิน นะครับ
อ๋อเขาไม่กินด้วยเขาถอยนะถอยแบบนี้เขาจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าพี่เทพ
ใช่ใช่ครับใส่แบบนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับ
ถ้าถ้าจังหวะเมื่อกี้ต้องต้องแบบกินแลกไปเลยให้มันเคลียร์เคลียร์โล่งๆหรือเปล่าพี่อันนี้ผมเข้าใจถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับอันนี้แล้วก็ปูเบี้ยตัวนี้ไปเลยนะครับ
ครับโอ้โหโดนม้าจับยกม้าผูกหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
อันนี้เราแบบ เราแบบคือถ้าเรายกม้าผูกมันไม่ได้ทีเดินนะครับ
อ๋อ
เราแบบแทงไล่ไปเลยนะครับเพื่อเอาแบบทีเดินไปเลยแต้มนี้
ผมผมก็กะว่าเออรูปเกมมันเนี่ยถ้าแทงไล่อย่างงี้ผมไม่ได้อยู่ในในความคิดช้อยแรกผมเลยเพราะมันดูชุลมุนไม่กล้าเดิน
อ๋อแต่ว่ามันได้ทีเดินนะครับจุดนี้มันได้แบบทีเดิน
อืมผมผมผมเข้าใจแล้วพี่พอพอเข้าใจไอเดียพี่แล้วถึงแม้ว่าเขาเหวี่ยงม้าลุกมามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมพี่ม้าก็เสียจังหวะเผลอๆมีตายด้วย
ครับ ตายเลยครับถ้าเกิดว่าเอาม้ามานี่คือตายเลยอ่าทีนี้นะครับเราสามารถที่จะมาโจมตีข้อนี้แล้วนะครับ
อ๋อเฮ้ยมันดูง่ายไปหมดเลยมันดูละมุนไปหมดเลยอะพี่เดินจับหมากเดินโอ้โหอ๋อใช้ม้ากินเพราะว่าจะเอาม้าเหวี่ยงไปด้านบนหรือเปล่าฮะหรือหรือยังไงครับพี่
จังหวะนี้คือเดินแล้วมันได้ทีเดินเลยฮะพอเวลาเราม้ากินปุ๊บเนี่ยเราก็คือโจมตีเขาละนะครับโจมตีทางด้านแนวแบบคอควายเนี่ยนะครับที่เราเอาเรือมากดเนี่ยนะครับมันเริ่มแบบเห็นผลเห็นผลชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ
อืม ครับ อืมครับอันนี้อันนี้คือเดี๋ยวเราก็มันเป็นการเปิดทางไม่ให้ให้โคนตัวขวาเนี่ยขึ้นในอนาคตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ต้องแก้ไขจังหวะที่เราจะเอาม้ากินอยู่ครับอ่าอันนี้เขาเลือกวิธีการเอาเม็ดไปทีนี้เราแบบโดดม้าไปอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะ
เม็ด อุ้ยโดดไปอีกตัวเลยเหรอพี่โอ้โหพี่
ใช่ครับ
กะว่าไปลุกสกรรมหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาม้าไปยึดพื้นที่ไว้ก่อนนะ
ม้าไปยึดพื้นที่แล้วกะว่าเอาม้าไปลุกไปอะไรในอนาคตอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหซ้ำมาด้วยโคนครับ
อันนี้เราก็ กินเข้าไปเลยก็ได้นะฮะ
กินไปเลยแล้วก็ยังไงต่อพี่
อ่าเอาม้าไปไล่เรือก็ได้
ม้าไล่เรือแล้วก็ม้าลุกอ่า <chuckles> แสบแสบครับพี่แต้มนี้แสบมากอันนี้ขยับขุนขวามือบนหรือเปล่าหรือว่าด้านล่างนะ
ต้องลงด้านล่างอย่างเดียวครับถ้าเกิดไปไปทางด้านขวาเนี่ยเขาเขาอาจจะมีตีลุกได้
อ๋อเอาม้าเอาม้าม้ามาเหวี่ยงโอเคครับพี่เข้าใจแล้วพี่อันนี้ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็พยายามที่จะเหนียวสุดๆแล้วนะเขาพยายามที่จะทนทนจริงๆ
ใช่ครับ
<chuckles>
ทีนี้เราเอาเรือไปกดเขาก็เขาก็น่าจะแย่แล้วนะฮะ
เอาเรือไปกดเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมผมยังมองว่าเอาม้าตีลุกอยู่เลยนะด้วยซ้ำเมื่อกี้เฮ้ยมองมองไม่เห็นแต้มนี้จริงๆเออเออเออครับเข้าใจครับพี่
อ๋อถ้าเกิด มาตีลุกเขาก็หนีคุณเฉยๆครับอ่า อย่างนี้แล้วก็คือกิน
โอ้
กินฟรีหมดแล้วนะครับ
สองต่อครับกินสองต่อตอนนี้ต้องเอาม้าลงอีกตัวหรือเปล่าครับพี่
มา ใช่ครับ
ดำคงจะแบบโอ้โหนี่มันพี่เทพของจริงว่ะ <chuckles> คือต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนว่า ชื่อ ไอ ดี ก็ชื่อนี้เลย ใครจะไปคิดว่าชื่อ ไอ ดี มันไอชื่อ ไอ ดี นี้มันแบบเจ้าของตัวจริงจะมาเล่น เออ
อันนี้แล้วก็เอาม้ากินไปเฉยก็ได้นะครับ
ครับ ม้ากินไปเฉยๆฮะ
เพราะเราก็ได้กินม้าฟรีแล้วนะครับ
ครับ โอ้พี่เคลียร์แต้มเร็วมากเลยนะเคลียร์ปึ๊บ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 เลยอย่างเร็วเลยผมยังผมยังนั่งงงๆเลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้กินอะไรวะเนี่ย
แต้มนี้เราเอาม้าไปคั่วลูกคาดก่อนได้
ม้าม้าลงไหมฮะหรือว่าอ๋อม้าเป็นอ๋อไปคั่วลูกคาด
ใช่ครับ
อันนี้ก็ลุกไปสักทีหนึ่งเนาะใช่ไหมผมผมคิดว่าน่าจะ ไม่รู้นะ เดาๆไม่รู้จะคิดตรงกับพี่เทพหรือเปล่า
อ่านี้ก็แพ้แล้วครับอย่างนี้เราก็เอาม้าตีลุกนะครับแล้วก็
อ่ามาเรือกดหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอาเรือไปกดนะครับ
อืมแสดงว่าเข้าใจถูกแล้ว <chuckles> อันนี้ต่อให้เขามาลุกลุกอะไรเราก็เราก็ไม่ตายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่จังหวะนี้ไม่น่าจะแก้ได้แล้วนะครับอ่า
ยอมไปฮะ
ครับ
สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย